มีงานวิจัยเยอะว่าช่วยลดน้ำตาลได้ดี กุญแจสำคัญของการลดน้ำหนักคือการควบคุมอินซูลิน อยากจะลดน้ำหนักแบบไม่ออกกำลังกายแล้ว อินซูลินท่านผู้ชมจะต้องไม่กระฉูดจะต้องไม่ขึ้นสูง มีงานวิจัยออกมาหลายงานแล้วนะครับว่าการออกกำลังกายไม่ใช่วิธีลดน้ำหนักที่ดีที่สุดในระยะยาว แต่การลดน้ำหนักที่ดีนั้นท่านผู้ชมจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินและการดื่ม วันนี้โค้ชแบงค์เลยเอา 5 เครื่องดื่ม ลดน้ำหนักโดยไม่ต้องออกกำลังกาย ดื่มพร้อมๆกันเลย ลดชัวร์ครับ ช่วงวิชาการเข้าใจง่าย วันนี้เรากำลังคุยกันถึงการลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยไม่ใช่จะทำให้ท่านผู้ชมใส่เสื้อผ้าที่อยากใส่ได้ สมส่วนดูดีเท่านั้น แต่ว่าทางวิทยาศาสตร์เขายังจะบอกว่าช่วยป้องกันโรคร้ายแรงที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากที่สุดด้วย นั่นก็คือโรคมะเร็งเบาหวานและโรคหัวใจ ฟังไม่ผิดครับ การลดไขมันทำให้ความเสี่ยงการเป็นมะเร็งเบาหวานและหัวใจลดลงเช่นกัน ยาลดน้ำหนักยี่ห้อดีไหมคะโค้ชแบงค์รีวิวแน่นมากๆเลยลองซื้อมากินดีกว่าเบรกก่อนนะครับเหยียบเบรกก่อน ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจไปนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วยาลดน้ำหนักมันจะไม่ปลอดภัยในระยะยาว แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะลดไขมันจริง ๆ แล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องดื่มน้ำให้เยอะเข้าไว้ 5 เครื่องดื่มที่ไม่ใช่แค่เพิ่มน้ำให้ท่านผู้ชม แต่ยังจะมีสารพฤกษาทำให้เวลาน้ำหนักลดลงไปแล้วเนี่ยยังเต่งตึงไม่เหี่ยวย่นด้วย เครื่องดื่มลดน้ำหนักโดยไม่ต้องออกกำลังกายอย่างที่ 1 ชาเขียวมัทฉะ โค้ชคะหนูเคยได้ยินชาเขียวมันมีเยอะมากเลยนะ มันลดได้จริงๆเหรอคะข้อมูลก็มีเยอะมากในอินเทอร์เน็ตถูกครับ แต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องกินให้เป็น กินให้ถูกแบบถูกยี่ห้อ เอางานวิจัยมาให้ดูเลยแล้วกันในปี 2008 คณะแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทำงานวิจัยตีพิมพ์ใน Physio Behavior เป็นการศึกษาแบบสุ่มด้วยนะครับ RCT ชิ้นนี้ให้คนไทยถึง 60 คนที่เป็นโรคอ้วนรับประทานอาหารไทย 3 มื้อนะครับ ทุกๆ คนทานเหมือนกันติดต่อกันเป็นเวลา 12 สัปดาห์ แตกต่างกันไปก็คือกลุ่มหนึ่งมีชาเขียวครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งไม่กิน ผลการวิจัยสรุปว่ากลุ่มที่กินชาเขียวน้ำหนักลดลงมากกว่า 2.7 กิโลในสัปดาห์ที่ 4 ลดลงมากกว่า 5.1 กิโลในสัปดาห์ที่ 8 เพิ่มขึ้นอีก 3.3 กิโลในสัปดาห์ที่ 12 ทีมนักวิจัยเลยสรุปได้ว่าชาเขียวสามารถลดน้ำหนักตัวคนไทยที่เป็นโรคอ้วนได้ รู้แบบนี้หาซื้อมาติดบ้านเลย แต่ขอให้เป็นชาเขียวมัทฉะนะ เพราะว่านั่นจะมีประโยชน์มากที่สุดมี antioxidant แล้วก็มีสารที่ทำให้ท่านผู้ชมใช้น้ำตาลได้ดี อย่าเติมน้ำตาลลงไปเพิ่มนะครับ ไม่งั้นท่านผู้ชมอาจจะได้ไขมันมามากกว่าจะลดไขมันครับ อย่างที่ 2 เครื่องดื่มลดน้ำหนักโดยไม่ต้องออกกำลังกาย น้ำมะนาว ในปี 2008 มีการศึกษาตีพิมพ์ในวารสาร Clinical Biochemistry and Nutrition พบว่าโพลีฟีนอลเป็นสารประกอบของมะนาวทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระพบมากในมะนาวและเปลือกของมะนาวสามารถกระตุ้นตับให้เผาผลาญไขมันได้มากขึ้น โดยเฉพาะถ้าท่านผู้ชมดื่มตอนเช้า จะเป็นการกระตุ้นการเผาผลาญเมตาบอลิซึมไปเจอข้อมูลมาอีกว่าสาเหตุที่น้ำมะนาวช่วยลดน้ำหนักได้นั้น มาจากการที่มะนาวเป็นเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่ต่ำมาก สมมุติว่าท่านผู้ชมทานน้ำมะนาวครึ่งลูกในน้ำเปล่า แต่ละแก้วจะมีแคลอรี่เพียง 6 แคลอรี่เท่านั้นเองด้วยเหตุผลนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเปลี่ยนเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่สูงอย่างน้ำอัดลม เป็นน้ำมะนาวโซดาแทน ท่านผู้ชมก็จะสามารถลดแคลอรี่และช่วยลดน้ำหนักตัวได้ ช่วยทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนว่าได้ดื่มน้ำอัดลม เพราะว่ามันก็จะมีความซ่าทำให้ผู้ชมไม่คิดถึงน้ำอัดลมมากจนเกินไป อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดอยากจะกระตุ้นเมตาบอลิซึมที่ตับทานมะนาวเอาไว้เลย ทานมากแค่ไหนดีคะ สามารถทานได้มากถึงวันละ 2-3 ลูกเลยครับ เครื่องดื่มลดน้ำหนักโดยไม่ต้องออกกำลังกายอย่างที่ 3 นมถั่ว3สีอร่อยอิ่มนานและทำง่ายมากๆไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่านมถั่ว3สีเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของโค้ชแบงค์เอง ท่านผู้ชมไม่กินถั่วไม่ได้ พูดไว้เลยนะครับ ถั่วมีงานวิจัยเยอะว่าช่วยลดน้ำตาลได้ดี กุญแจสำคัญของการลดน้ำหนักคือการควบคุมอินซูลิน อยากจะลดน้ำหนักแบบไม่ออกกำลังกายแล้ว อินซูลินท่านผู้ชมจะต้องไม่กระฉูดจะต้องไม่ขึ้นสูง มีข้อมูลไว้ว่าถั่วเป็นธัญพืชที่มีเส้นใยมาก เส้นใยละลายน้ำเนี่ยแหละจะช่วยชะลอการเคลื่อนตัวของอาหารจากกระเพาะอาหารนะครับ ลงไปในลำไส้เล็ก แล้วก็ไปในลำไส้ใหญ่ชะลอไม่ให้เร็วเกินไป ดังนั้นเส้นใยพวกนี้จะช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น เพราะว่ากระเพาะอาหารเป็นสิ่งที่ส่งสัญญาณไปยังสมองว่าอิ่มแล้ว พูดง่ายๆ ถ้าเกิดยังมีอาหารอยู่ในกระเพาะเนี่ยท่านผู้ชมก็จะไม่รู้สึกหิว เหมาะมากๆสำหรับคนที่กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม ต้องกินนมถั่วเลยครับแถมปริมาณโปรตีนในถั่วจะช่วยกระตุ้นฮอร์โมนคอเลสซิสโตไคนินและเพปไทด์กลูคากอน 1 ซึ่ง 2 อย่างนี้จะเป็นโปรตีนที่ช่วยให้ท่านผู้ชมรู้สึกอิ่มถามว่าโค้ชแบงค์คะแล้วถั่วมีแป้งนะคะ แล้วกินแป้งเข้าไปจะดีเหรอ ถั่วเป็นอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำมากนะครับ ถึงจะมีแป้งก็ตาม จึงดีต่อสุขภาพและการลดน้ำหนักมากๆเลยครับสำหรับสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องเตรียมก็คือมีถั่วเขียวถั่วแดงเล็กแล้วก็ถั่วดำไปแช่น้ำ1คืน เช้าขึ้นมาต้มให้นิ่มนะครับเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็เอาไปปั่นในน้ำ1ลิตร1ลิตรครึ่งแล้วแต่นะใช้ถั่วครึ่งถ้วยตวงถึง1ถ้วยตวงแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนมถั่วที่ข้นหรือว่าใสเติมน้ำตาลที่ท่านผู้ชมชอบเข้าไปได้ อย่างเช่นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลหญ้าหวานถ้าเกิดไม่อยากจะได้แคลอรี่เพิ่มนะแล้วทำครั้งหนึ่งเนี่ยเก็บเอาไว้ได้ไหมทานได้กี่วัน เป็นคำถามที่ดีนะครับแต่ละครั้งที่ท่านผู้ชมทำสามารถเก็บนมถั่ว3สีนี้ไว้ในตู้เย็นได้นาน 40 ชั่วโมงเลยนะครับขอย้ำว่า 40 ชั่วโมงแต่จริงๆแล้วแค่วันแรกท่านผู้ชมก็กินหมดแล้วเพราะว่ามันอร่อยมากๆเลยถ้าเกิดท่านผู้ชมใส่ผงโกโก้เข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มรสชาติให้ด้วยครับนมถั่วไปแล้วสูตรที่ 4 น้ำปั่น สูตรมีนกรีน อิ่มนานผิวดีไม่แห้งเหี่ยว น้ำหนักลดได้จริง มีนกรีนเนี่ยเป็นสูตรน้ำปั่นของโค้ชแบงค์เองนะครับ ไม่ต้องกลัวมันทำง่ายมาก ๆ เลย มีส่วนผสมแค่ 5 อย่างเท่านั้นเอง ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปซูเปอร์มาร์เก็ตทีเดียว หรือว่าสั่งออนไลน์ก็ 5 อย่างนี้เอาให้ครบนะครับ เพราะว่ามันจะทำงานร่วมกันอย่างที่ 1 แอปเปิลเขียว 2 celery 3 ขิง 4 kale 5 มะนาว และปริมาณก็ง่ายๆ เอามาปั่นรวมกัน แนะนำให้ล้างเรียบร้อยแช่เย็นไว้ก่อนนะครับ แล้วน้ำปั่นให้ใช้เป็นน้ำเย็นในการปั่นท่านผู้ชมจะได้ไม่เสียเอนไซม์ขิงเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นตัวกระตุ้นเมตาบอลิซึมเลยครับ เพราะว่ามันจะมีฤทธิ์ร้อน ถ้าเกิดทานไม่หมดก็เอาไว้ในตู้เย็น สามารถทานได้วันละ 2-3 แก้วเลย เครื่องดื่มลดน้ำหนักโดยไม่ต้องออกกำลังกาย น้ำ apple cider บวกหญ้าหวาน อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำยังไงน้ำหนักก็ไม่ลงต่อแล้ว ก็คือลดมาระดับหนึ่งแล้วจาก 80 เนี่ยลดลงมา 70 แล้ว แต่ว่าทำไมมันไม่ลงต่อ อันนี้แหละครับ มันเป็นฝันร้ายของนักลดน้ำหนักเลย ภาษาอังกฤษเรียกว่า Dieter's Nightmare หรือว่า plateau เรียบร้อยแล้วน้ำหนักไม่ลงแล้ว มันนิ่งทำยังไงดีคะ ก็อยากจะแนะนำ ACV Apple Cider Vinegar เลย เพราะว่าตัวนี้จะไปช่วยคุมน้ำตาลของท่านผู้ชมให้ลดลงไปได้อีก แล้วเมตาบอลิซึมคุณก็จะได้ boost กลับขึ้นมา ในปี 2016 ประเทศออสเตรเลีย พบว่าการให้อาสาสมัครกิน Apple Cider Vinegar เป็นเวลา 3 สัปดาห์ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีมาก ที่เขาเรียกว่า Improve Glycemic Control น้ำส้มสายชูที่หมักจากแอปเปิลเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากแบคทีเรียที่เปลี่ยนน้ำตาลในผลไม้แอปเปิลเป็นกรดอะซิติก ไม่ต้องกลัวว่าท่านผู้ชมจะได้น้ำตาล เพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นกรดอะซิติกหมดแล้ว และกรดเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลย ที่จะไปกระตุ้นการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมท่านผู้ชมแถมยังจะมีโพแทสเซียมสูง กรดอะมิโนสารต้านอนุมูลอิสระก็สูงเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อที่สามารถฆ่าเชื้อและสารพิษได้ แบคทีเรียที่เป็นอันตรายก็สามารถจัดการได้เช่นเดียวกัน โค้ชแบงค์คะมันกินยากมากเลยค่ะ จะต้องกินยังไงคะ โอเคครับสำหรับการกิน Apple Cider กินได้หลายวิธีเลยนะ อาจจะกินพร้อมกับน้ำเปล่าๆเลย 1 ช้อนโต๊ะเช้าและเย็นผสมน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ อย่ากินเพียวๆ เพราะว่ามันอาจจะไปกัดเยื่อบุในปากเยื่อบุคอได้ ให้ผสมน้ำเจือจางกับน้ำแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมรับความเปรี้ยวไม่ได้ก็ให้เติมหญ้าหวานที่เป็นน้ำเชื่อมลงไปนิดนึงก็จะสามารถละลายได้ง่าย มีคำเตือนนะสำหรับคนที่ไม่เคยกินโยเกิร์ตยาคูหรือว่านมเปรี้ยวอะไรมาเลยเนี่ยเวลาทาน Apple Cider ครั้งแรกอาจจะท้องร่วงหรือผื่นขึ้นได้ ก็ให้เริ่มน้อยๆก่อนก็คือ 1 ช้อนชาต่อน้ำ1แก้ว เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะครับสำคัญที่สุด ปัจจุบันนี้เวลาเป็นสิ่งที่หลายคนบ่นว่ามีไม่พอ ส่วนตัวเองก็อยากจะมีวันวันหนึ่ง 70-80 ชั่วโมงนะ แต่มันก็ทำไม่ได้ ไม่ว่าเวลาในแต่ละวันของเราจะน้อยแค่ไหน ก็อย่าลืมใส่ใจครอบครัวและที่สำคัญอย่าลืมแบ่งเวลาเพื่อดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ เพราะถ้าไม่ดูแลแล้ว ในอนาคตต่อให้มีเวลามากแค่ไหนเราก็อาจจะไม่มีร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะใช้เวลานั้นได้แล้วครับ คุณวงธนนท์ผู้ก่อตั้งนิตยสารอเดย์เคยกล่าวเอาไว้ว่า อย่ามีชีวิตชนิดที่เวลาผ่านไปแล้วมานึกเสียดายทีหลัง การดูแลสุขภาพก็เช่นกันครับ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ดูแลมันเลย เพราะวันหนึ่งคุณจะรู้สึกเสียดาย อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ มีการเผยเมนูที่โค้ชแบงค์ทานบ่อยที่สุด นั่นก็คือแกงเผ็ดถั่วแดง มันเป็นอาหารที่โค้ชแบงค์ถ้าเกิดไม่มีกิน วันไหนจะรู้สึกนอนไม่หลับเลย เพราะว่าต้องกินทุกวันแกงเผ็ดถั่วแดงครับ